มื้อนี้พาพี่น้องเรามาปลูกต้นหอมไว้กินจ้ะ ปลูกใส่กะละมังพี่น้อง เตรียมดินปลูกใส่กะละมัง กะละมังละคุจ้ะ คุเบอร์สิบเจ็ดนิ้วพี่น้องนี่ กะละมังยี่สิบห้าบาทจ้ะ ดินก็สิมีหน้าดินธรรมดาจ้ะ ผสมแกลบดำ แล้วก็ขี้หนู แล้วก็กากมันจ้ะ ขี้หนูสองกำ ดินหนึ่งส่วน กากมันหนึ่งส่วน แล้วก็แกลบดำหนึ่งส่วนจ้ะพี่น้อง ผสมแล้วก็รดน้ำให้เปียกๆจ้ะ แล้วก็ปลูก ปลูกง่ายจ้ะหอมนี่พี่น้อง ปลูกผักมาก็ว่าต้นหอมนี่ล่ะจ้ะ ปลูกง่ายที่สุดเลย พี่น้องเราได้ไปก็บ่ต้องตัดรากออกอีกเด้อจ้ะ เพราะว่าตัดรากออกไว้ให้แล้ว ปลูกเลยจ้ะ ตัดส่งไปให้ก็ประมาณนี้ล่ะจ้ะ ใบก็บ่ต้องตัดออกอีก ปลูกกะละมังละหกต้นจ้ะ สามกะละมังก็สิสิบแปดต้นจ้ะพี่น้อง ปลูกไปมื้อละเล็กละน้อยจ้ะ พอได้ขยายพันธุ์ไว้ต่อ ปลูกแล้วก็รดน้ำให้เปียกพี่น้อง เป็นพันธุ์หอมเลยจ้ะ มันบ่ลงหัวจ้ะ พันธุ์หอมพันธุ์นี้พี่น้อง เก็บใบกินได้ตลอดปีจ้ะ นี่ปลูกแล้วได้อายุเดือนหนึ่งจ้ะ ชุดนี้ก็เริ่มแตกกอตั้งต้นได้แล้วจ้ะ ก็เพิ่มปุ๋ยให้เรื่อยๆจ้ะพี่น้อง ปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยคอกจ้ะ เพิ่นมักปุ๋ยคอกจ้ะ ต้นหอม เอาใส่ให้เรื่อยๆ เติมให้เรื่อยๆจ้ะ ปลูกง่ายๆส่ำนี้ล่ะพี่น้อง รดน้ำให้มื้อละเทื่อจ้ะ หลังจากปลูกได้อาทิตย์หนึ่งเราค่อยให้ฝุ่นเพิ่มจ้ะพี่น้อง ลองปลูกเบิ่งจ้ะ เตรียมดินก็ไผมีอันใดก็ใส่อันนั้นเด้อจ้ะ บ่มีแกลบดำก็ใส่เป็นแกลบดิบก็ได้พี่น้อง แกลบเน่า แกลบเก่านะจ้ะ มาผสมดินให้มันร่วนซุย เศษใบไม้แห้งก็ได้จ้ะ ถ้าใส่แต่ดินธรรมดาหน้าดินมันสิแน่นพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้จ้ะ ปลูกง่ายๆเด้อ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้ะ สวัสดีจ้ะ